สวัสดีครับ นายแพทย์ดรวรโชติ กัลยโสภณนะครับ ทานแคลเซียมอย่างไรให้เพียงพอ สำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สี่สิบ ปี ควรทานแคลเซียมปริมาณ แปดร้อย มิลลิกรัม หรือเทียบเท่ากับการดื่มนม สามถึงสี่ แก้วต่อวัน ช่วงอายุ ห้าสิบ ปี ควรทานแคลเซียมปริมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัม หรือเทียบเท่ากับการดื่มนม สี่ถึงห้า แก้วต่อวัน หญิงตั้งครรภ์หรือคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ควรทานแคลเซียมปริมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม หรือเทียบเท่ากับการดื่มนม หกถึงเจ็ด แก้วต่อวันครับ ปัญหาของเด็กเอเชียหลายๆคนเนี่ยก็คือเขาไม่สามารถทานนมได้เนื่องจากไม่สามารถย่อยนมได้หรือว่าเรียกว่า lactose intolerance นะครับ ดังนั้นเขาจึงต้องทานอาหารที่มีแคลเซียม เช่น ปลาตัวเล็กทอด หรือว่าหอยนางรม แต่ว่าปัญหาของการทานอาหารพวกนี้เยอะๆเนี่ยมันทำให้คอเลสเตอรอลสูงตามไปด้วย จึงต้องทานอาหารเสริมที่ช่วยในการสร้างแคลเซียมโดยเฉพาะครับสำหรับแคลเซียมนะครับก็มีหลายชนิด แคลเซียมชนิดแรกที่เราจะพูดถึงเนี่ยคือตัวแคลเซียมคาร์บอเนต ข้อเสียของมันก็คือร่างกายสามารถดูดซึมใช้ได้แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แล้วก็ยังทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็ยังตกค้างในร่างกายด้วยครับ ส่วนชนิดที่สองนะครับคือแคลเซียมซิเตรต อันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย คือร่างกายสามารถดูดซึมนำไปใช้ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อเสียคือมันต้องกินพร้อมอาหาร แล้วร่างกายต้องมีสภาพเป็นกรดครับ มันถึงจะนำไปใช้ได้ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับคือตัวแคลเซียม amino acid chelate นะครับ ตัวนี้มันเป็น chelate ระหว่างอะมิโนกับแคลเซียม ก็ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ถึง เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วที่สำคัญคือมันไม่ตกค้างครับ Calcopa นะครับมี amino acid chelate แคลเซียมสูงถึง เจ็ดร้อย มิลลิกรัม เหมาะสำหรับชาวเอเชียที่แพ้นมวัวนะครับ แล้วก็เด็กที่อยากสูง ผู้สูงอายุกระดูกเปราะบาง สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับหมอก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ แล้วก็หันมาออกกำลังกายกันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรง แล้วก็ปราศจากโรคภัยนะครับ เพราะการบำรุงถูกกว่าการรักษาเสมอด้วยความห่วงใยจากหมอไอซ์ครับ